จักรอบแล้วเนี่ย รถถัง วันนี้เอาขนมไปเสี่ยงจักรอบแล้ว ฮะ ไม่กินแล้วไปเอามาทำไมใคร ใคร <laughs> อมไว้ทำไม อมไว้ทำไม บ่กินน่ะบ่กินน่ะอมไว้ในปากด้วย
ผมไว้ยัง
มันบ่กิน มันเอาไปเสี่ยงรอบที่สิบแปดแล้วมื้อเนี่ย แล้วบ่กินแล้วก็ไปหาขอแต่เขา มึงเด้อจะเอาไปใส่เอาวันนี้เอา เอาไปใส่เอา เอา ย่านหนูแย่งเนาะ คือแบบเอาไว้ในปาก <laughs> เอาไว้ในปาก เอาไปทางใดบัดนี้เอา เอาพุ่น แล้วก็ไม่กินนะคะ อิ่มแหละ อิ่มแหละ แต่นิสัยขี้หวงไง ฉันอิ่มแต่ฉันก็ไม่ให้ใครกินน่ะ เออ เอาสิ เอาจะไปทางไหนอ่ะ รู้ที่ซ่อนยัง จะไปซ่อนตรงไหนดี ไป หาที่ซ่อนไป ละลายหมดแล้วนะ โดนน้ำลายเข้าไปอ่ะ ตรงนั้นแหละ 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 ไม่ต้องไปแล้ว อืม ทำไงเอา ไม่มีดิน ทำไงดี อ่ะ ไม่มีดิน ไปไปหาที่ใหม่ไป ไป มันไม่มีดิน ถม จะเอาอะไรถมเรา เอา <laughs> เอาเคี่ยวออกมา เออ นั่นละ เอา แบบนี้คนอื่นเขาก็หาเจอหมดแหละถัง เอา เขาก็หาเจอเหมือนเดิมแหละ เอาเร็วๆรีบฝัง เร็วรีบฝัง จะได้ไปเร็ว รีบฝังไว้ รีบซ่อน
พากันเสี่ยงอีหยังพวกเนี่ย
มันเอาขนมมาเสี่ยงนี่
เอาไปหยังบ่กิน
มันบ่กินดอกเมืองผุ่นมีฮอดขี้ไก่พุ่นน่ะ นั่นน่ะขี้ไก่อยู่ข้างขนมน่ะเห็นบ่ โอ้ตายแล้วเออเอานั่นน่ะเห็นขี้ไก่บ่น่ะ
โอ้ย
โอ้ย ไปไปซ่อนหมองไม้ไปข้าไปซ่อนหมองไม้มันบ่มีดิน <laughs> มันบ่มีดิน เออเอาขูดมา
ดินมันแข็ง
เอา
มันไหน ขูดบ่ได้
เอาเร็ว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 
ดังมันขูดบ่ได้
<laughs> เบิ่งพี่จะซอยมา ให้พี่ซอยบ่ ให้พี่ซอยบ่ อ่ะคือก่อนขี่ม้านี่เออเอานี่พี่ซอยเอา
ไว้ก่อนมันสิมาโกยกินทีหลัง
นี่นี่เอา เอาบ่สนใจเหรอ <laughs> แม่ให้เสียของเด้อรถถังอ่ะ สรุปแล้วมันบ่สนใจน่ะไปแล้ว โอ้ยเสียของ